สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรใหม่นะครับผมสองสูตรนะครับก็เป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับมาเฉพาะหลักสิบและหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นสูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่งนะครับที่นำมาฝาก ก็ถือว่าเลขนี้เนี่ยดังแน่นะครับผมรีบดูเนี่ยก่อนอั้นนะครับก็ตั้งหัวข้อไว้อย่างนี้เลยนะครับก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรนี้ก็เป็นข้อมูลแนวทางเก่าที่ผมทำไว้ตั้งแต่งวดที่ผ่านมานะครับ เออมันก็เข้าอยู่สองสูตรนะครับส่วนสูตรอื่นนี่ก็หลุดไปหมดแล้วนะครับก็เป็นเลขหนึ่งที่คาดว่าน่าจะมาแรงในงวดนี้นะครับ มาดู สูตรใหม่กันเลยนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นวิ่งบนตัวเดียวมาเฉพาะหลักสิบและหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ วิธีการคำนวณนะครับสูตรที่หนึ่ง ใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับบวกหลักพันบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งนะครับบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สองนะครับบวกแปดคงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ สูตรที่สองใช้หลักแสนนะครับบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ บวกร้อยท้ายครั้งที่สองได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับย้ำว่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับในงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงสูตรนี้ให้นะครับ มาดูสถิติย้อนหลังนะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์สามนะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ยได้เลขสาม สูตรที่สองได้เลขศูนย์นะครับ มันก็ได้แค่ชุดเดียวนะครับคือสามศูนย์หรือศูนย์สามกลับไปกลับมานะครับเพราะว่าสูตรนี้มันมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับไม่ได้ปักหลักนะครับงวดแรกนะครับ มันเข้าที่หลักสิบหลักหน่วยนะครับสลับกันนะครับ สูตรได้สามศูนย์ ผลรางวัลออกศูนย์สามนะครับ ก็ถูกทั้งสองสูตรนะครับเข้าเป็นงวดแรกงวดถัดมานะครับสูตรแรกได้เลขสอง สูตรที่สองได้เลขเจ็ดนะครับก็จะได้สองเจ็ดหรือเจ็ดสองนะครับเพราะว่ามันจะอยู่แค่สิบหน่วยเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับหลักร้อย ก็ออกสองเจ็ดสองนะครับ สองนะครับอยู่หลักหน่วย เข้าหลักร้อยเราก็ไม่นับนะครับเจ็ดก็เข้าที่ หลักสิบนะครับก็ได้เจ็ดสองนะครับงวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เลขสอง สูตรที่สอง ได้เลขเจ็ดนะครับ ก็จะได้สองเจ็ดหรือเจ็ดสองนะครับผลรางวัลออกแปดเจ็ดสองนะครับเจ็ดสอง สองเจ็ดครบเลยนะครับ ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลขห้ากับเลขห้านะครับ ทั้งสองสูตรงวดนี้ได้เลขเดียวกัน เราก็อาจจะเลือกยากเนาะ ไม่รู้จะไปจับคู่กับตัวไหน เราก็ต้องเอาตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า นั่นแหละครับ เพราะว่า ห้า มันจะมาเฉพาะ สิบ หน่วยเท่านั้นนะครับ ผลรางวัลออก หกศูนย์ห้า นะครับนะครับ เลขห้าเข้าที่หน่วยบนนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรทั้งสองสูตรคำนวณได้เลขเดียวกันอีกนะครับ คือได้เลขศูนย์ กับได้เลขศูนย์นะครับ ศูนย์จะมาเฉพาะ สิบ หน่วยเท่านั้นนะครับ ผลรางวัลออก ห้าสามศูนย์ เลขศูนย์นะครับ มาที่ในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ ก็ถูกต้อง งวดถัดมาสูตรที่หนึ่ง ได้เลขห้า สูตรที่สองได้เลขสาม ก็จะได้ ห้าสาม หรือ สามห้า นะครับ ผลรางวัลออก สี่ห้าสาม งวดนี้เข้าตรงนะครับ ห้าหลักสิบ สามหลักหน่วยนะครับ ผลรางวัลงวดถัดมานะครับ สูตรนี้คำนวณได้สอง กับสอง ได้เลขเดียวกัน ผลรางวัลออก เจ็ดแปดสอง นะครับ เลขสองมาที่ตำแหน่ง หน่วยบนนะครับ ก็ถือว่าเข้าทั้งสองสูตรนะครับ ถึงแม้จะมาหลักหน่วย งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขเจ็ด กับเลขแปด ก็จะได้ เจ็ดแปด หรือ แปดเจ็ด นะครับ ผลรางวัลออก สี่เจ็ดแปด นะครับ งวดนี้เข้าตรงนะครับ เจ็ดหลักสิบ แปดหลักหน่วยนะครับ นี่ก็เข้าตรงๆ งวดถัดมานะครับ ทั้งสองสูตรคำนวณได้เลขเดียวกันนะคือได้เลขหนึ่ง ผลรางวัลออก แปดหนึ่งสอง งวดนี้เลขหนึ่งมันเข้าที่สิบบนนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ แต่เราอาจจะต้องไปหาตัวอื่นมาจับนะครับ งวดถัดมาก็คำนวณได้เลขเดียวกันอีกนะครับ คือได้เลขสองกับได้เลขสอง ผลรางวัลที่ออกก็คือ สองศูนย์สอง นะครับ สองเข้าที่ หลักหน่วยบนนะครับนี่เข้าที่หลักหน่วยบนมันออกหลักร้อยเราก็ไม่นับนะครับ เราต้องการเฉพาะหลักสิบหลักหน่วยเท่านั้นนะครับ มาดูแนวทางงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้เลขสี่ สูตรที่สองได้เลขหก แล้วผลรางวัลออก สี่ สี่ หก นะครับ นี่เข้าตรงเลยนะครับ สี่หลักสิบ หกหลักหน่วย สถิติก็ถือว่าดีมากนะครับ สูตรนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด งวดนะครับ โอ้ก็ถือว่ายาว นะครับ เข้ายาว เดี๋ยวจะมาคำนวณแนวทางงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะว่า วิ่งบนตัวเดียวที่มาหลักสิบหลักหน่วย ทั้งสองสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ เอามาดูนะครับ ตั้งแต่สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักหมื่นนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับ สามบวกสามจะได้หก สามบวกสามได้หกนะครับ ตัวนี้ ลบก่อนนะครับ เมื่อกี้จะไปเขียนเลขสาม บวกสามบวกสามจะได้หกจะไปเขียนสามอย่างนั้นเอาเลขเลขหกนะครับ สามบวกสามได้หกนะครับแล้วบวกหลักพันเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งนะครับสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วบวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขเจ็ด บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ด ตำแหน่งสุดท้ายบวกแปดนะครับ บวกแปดคงที่ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดบวกเจ็ด สามห้า สามสิบห้า บวกอีกเจ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสอง บวกแปดนะครับห้าสิบ ได้เลขศูนย์ สูตรนี้ ได้เลขศูนย์นะครับในสูตรที่หนึ่ง มาดูสูตรที่สองนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่สองใช้หลักแสนนะครับเลขเก้าที่บวกกันสองครั้งเก้า เก้า สิบแปด นะครับแล้วบวกสิบล่างหน่วยล่างนะครับนี่เอาตามบวกตามสูตรเลยนะครับแสนสองครั้งสิบล่างหน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกสิบล่างหน่วยล่างบวกสี่บวกสี่นะครับ บวกสี่บวกสี่ บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขเก้า บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวก สิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งเจ็ด เจ็ด สิบสี่ บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขสอง นะครับเท่ากับ สิบแปดบวกสี่นะครับผมได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหก บวกอีกเก้านะครับสามห้า สามสิบห้า บวกแปด สี่สิบสาม สี่สิบสามมาบวกอีกสี่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับ ได้ห้าสิบเก้า ได้เลขเก้านะครับ สูตรนี้ ได้เลขเก้า ดังนั้นในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับชุดเด่น ก็อาจจะเป็นศูนย์เก้า หรือ เก้าศูนย์ ชุดใดชุดหนึ่ง ที่คาดว่าน่าจะมาในชุดสองตัวบนในงวดนี้ จริงเท็จแค่ไหนไม่ทราบนะแต่สูตรมันคำนวณได้แบบนี้จริงๆนะครับ และคาดว่าน่าจะเป็นเลขที่ขายดีอีกเลขหนึ่งในงวดนี้นะครับ นี่ นะครับรีบดูก่อนนะครับรีบดูก่อนนะ มีโอกาสที่จะดังนะเลขนี้นะครับมีโอกาสที่จะดังนะครับ สูตรนี้มาจากไหนนะครับก็สูตรสิบหน่วยบนที่ผมทำข้อมูลไว้ในงวดที่ผ่านมาในสิบสูตร นี่ดูดูตามนี้นะครับ ทุกข้อมูลก็บอกไปตามความเป็นจริงนะครับ สูตรที่หนึ่งหลุดนะ หลุดหลุดไม่เข้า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 นะครับ มันออกสี่ สี่ หกมันมีสูตรที่สอง กับสูตรที่สี่ ที่เดินนะครับนี่คือได้สี่กับหก ดังนั้นงวดนี้เนี่ยมันคำนวณแล้วได้ศูนย์กับเก้า และมันจะมาเฉพาะสิบหน่วยเท่านั้นนะครับสิบหน่วยถ้าตัวเลขไม่ตรงกันนี่อย่างนี้เนี่ยอย่างสี่กับหก มันก็คู่กันเลยนะครับได้สี่ หก ถ้าออกกันสอง สองแบบนี้ก็เลือกยากหนึ่ง หนึ่งถ้าเจ็ด แปดแบบนี้ก็เข้าตรงไหมครับ งวดนี้ตัวเลขมันไม่ตรงกันนะครับได้เก้ากับศูนย์ ศูนย์กับเก้าเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ นี่ข้อมูลก็บอกไปตามความเป็นจริงนะครับใครชอบก็ ลองนำไปเป็นแนวทางดูถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เพราะตัวเลขไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับและศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็จะไปตรงกับสูตรวิ่งบนง่ายๆที่เคยลงให้นะ นี่นะครับวิ่งบนง่ายๆนะครับสูตรเก่าที่งวดก่อนผมให้เด่นสาม สี่ในชุดสรุปเด่นบนเข้าที่เลขสี่งวดนี้มันได้เข้ากับศูนย์อีกเออมันตรงกันอีกนะครับนี่ได้เก้ากับศูนย์ งวดนี้สงสัยจะมาแน่ๆนะสองตัวนี้นะครับ ไม่เก้าก็ศูนย์นี่แหละหรือมันจะมาด้วยกันก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยสูตรสองสูตรนี้มันได้ศูนย์กับเก้าพอดิบพอดีนะครับ อ้าวมันจะมาศูนย์เก้าเก้าศูนย์หรือเปล่างวดนี้นะ มันก็มีโอกาสมาได้เหมือนกันนะนี่เก้าศูนย์สาม ศูนย์สามก็ออกไปแล้วนะศูนย์ห้า ศูนย์เก้านี่ยังไม่มาเลยนะศูนย์เก้านี่ยังไม่โผล่นะศูนย์สองไปแล้วเห็นไหมครับ หรืองวดนี้จะเป็นศูนย์เก้านะครับหรืองวดนี้จะเป็นศูนย์เก้าเก้าศูนย์หรือเปล่านะครับ อันนี้ย้ำว่าเป็นแนวทางสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่ผมก็เลือกไม่ถูกนะครับนี่สูตรมันมีเป็นสิบสูตร จะให้ผมดูและรู้เลยว่ามันออกตัวไหนนี่ก็คงจะยากนะครับไม่ใช่กองสลากเดี๋ยวจะได้รู้นะครับมันออกตัวไหนนะครับ ดังนั้นผมก็ได้แต่ดูแบบนี้แหละแล้วก็มาเช็คดูหลังสลากออกว่าสูตรไหนเข้าบ้าง ผมก็นำข้อมูลที่มันเข้านะครับเอามาลงให้ท่านผู้ชมดูต่อนะครับ อันไหนไม่เข้าผมก็ผ่านผ่านไปนะครับ แต่ถ้าจะให้เลือกเลยว่าตัวไหนเข้านี่มันก็เลือกไม่ถูกนะครับ ถ้าถูกเดี๋ยวเลือกรู้ถ้าดูแล้วรู้ว่ามันออกตัวไหนนี่ก็คงจะรวยนะครับปัญหาคือมันไม่รู้อย่างเดียวนะครับก็ได้แต่ดูแบบนี้แหละครับตัวไหนเข้าก็นำข้อมูล มาลงให้สมาชิกดูนะครับถ้าใครชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับถ้าไม่ชอบสองตัวนี้แนะนำผ่านไปก่อนนะครับผ่านไปก่อนเนาะนะครับ ก็เห็นว่าเป็นอีกเลขหนึ่งนะครับที่มันน่าจะมาแรงในงวดนี้นะครับ และน่าจะเป็นเลขที่ขายดีนะครับขายดีนะครับมีสิทธิ์ที่จะดังในเลขงวดนี้นะครับ เพราะมันมีแค่สองตัวเท่านั้นนะศูนย์กับเก้านะไม่เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่แหละ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูแต้มรวมอีกทีเดี๋ยวค่อยไปเทียบสูตรสิบบน หน่วยบนอีกทีนะครับ ผมว่ามีโอกาสอยู่นะ เพราะว่าสิบหน่วยบนเห็นไหมครับสิบหน่วยบนสูตรเก่าก็จะมีศูนย์หนึ่ง นะครับ อีกสูตรวิ่งบนเก่าเมื่อกี้ก็เก้าศูนย์ มันก็มีโอกาสที่จะมาได้เหมือนกันนะเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่นะครับ สูตรนี้อาจจะเป็นเลขเก้า สูตรนี้อาจจะเป็นเลขศูนย์ นะครับ เดี๋ยวค่อยไปรอดูในวันที่สลากออกแล้วกันนะครับ พูดไปตรงนี้ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบก็คือไม่ชอบนั่นแหละเนาะแต่เชื่อว่าหลายหลายหลายท่าน ก็น่าจะชอบเลขนี้เหมือนกับผมนะครับ ผมก็เลยมาลงให้ดูก่อน ทุกข้อมูลนะไม่ได้เก็บไปดูคนเดียวนะ ผมบอกไว้เลยข้อมูลไหนดีๆเด็ดๆก็บอกหมดนะครับ ส่วนจะเข้าไม่เข้านั้นก็อีกเรื่องนึงนะครับ ส่วนจะเข้าไม่เข้านั้นก็อีกเรื่องนึง แต่เห็นว่าข้อมูลไหนสำคัญที่มันน่าจะมีประโยชน์ก็บอกไปนะครับ บอกไปตามความเป็นจริงนะครับ ที่เหลือท่านผู้ชมไปตัดสินใจเอาเองนะครับ ว่าจะ ตามหรือไม่ตามนะครับ เอาก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สูตรดีๆเด็ดๆที่ผมทำสถิติไว้ยังมีอีกหลายสูตรนะครับ ไม่ได้มีแค่สูตรนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไปบวกลบกันมาแล้วก็ โอ้เห็นสูตรเด่นอีกหลายสูตรนะครับ เดี๋ยวค่อยทยอยลงให้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ สูตรดีๆผมก็ลงให้ทุกงวดนั่นแหละครับ ส่วนจะเข้าไม่เข้าท่านผู้ชมต้องไปเลือกเอาเอง และไปรอดูในวันที่สลากออกนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ